เอ็นดูคนโก้ คือความที่น้องแบบว่ากะว่าจะไม่ไม่กลับเอ่อไอเนี่ยบุ๋มคิดว่ากะว่าคงจะไม่ ไม่กลับไปโรงแรมกะจะอาบ น้ำที่ตรงนั้นเลยแต่ใดๆแล้วมันไม่มีห้องอาบน้ำมันมีแต่แบบมันไม่สะดวกอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี ก็เดินเพ่นพ่านอะไรแบบนี้ น้องก็เลยต้องกลับไปโรงแรมก่อน <laughs> คือการความที่แบบว่า วันนี้คงแบบว่ามันต้องย้ายสถานที่มั้งบุ๋มว่าเพราะว่าพรุ่งนี้มันมีคอนคู่ไงนุกปายพรุ่งนี้นุกปายนะทุกคน น้องก็เลยกะแบบว่าขี้เกียจกลับโรงแรม ก็เลยกะจะตรงนั้นเลยเอาเสื้อผ้ามาพร้อมอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของเขาเนาะ ความความแบบว่า ง่ายๆอ่ะเขาเป็นคนง่ายๆบ้านๆเนี่ยสองคนเขาอ่ะนุกปายอ่ะเขาจะสไตล์เนี้ยไม่เห็นหรอเขากินข้าวตามเซเว่นปูเสื่อนั่งไม่มีเอารองเท้านั่งอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือนุกปายเขายังเหมือนเดิมทุกคนจริงๆเขากินหรูอยู่สบายได้เลยนะ จริงๆอ่ะผู้จัดเขาให้น้องกินหรูอยู่สบายเลยนะแต่ความที่แบบ มันขี้เกียจอะเนาะคือแบบมันเป็นแบบนี้ทุกวันก็ มันเมื่อยมันเหนื่อยด้วยอะกับการเดินทางอะ เล่นคอนเสิร์ตมันไม่เท่าไหร่อ่ะ การที่นอนอยู่บนรถนั่งอยู่บนรถมันก็เบื่อเนาะมันเมื่อยมันอะไรแบบเนี้ยมันเป็นมาแบบนี้หลายปีแล้วไง ติดต่อกันมันก็คงแบบ อืมนั่นแหละ น้องเก่งน้องเก่งน้องเก่งอยู่แล้วทั้งสองคนก็ให้กำลังใจน้องทั้งสองคน ใครไม่รักก็ นั่นแหละอืม <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงดราม่าเยอะเสียเหลือเกินแต่บุ๋มไม่ได้สนใจนะทุกคนบุ๋มไม่ได้สนใจเพียงแต่ที่เอามาพูดก็คือแบบรำคาญรำคาญว่าอะไรนักหนาคือแบบว่าไม่ชอบแล้วดูอยู่ทำไมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ใส่ใจเพียงแต่ว่ามันบางทีเนาะบางทีคนเรามันก็หงุดหงิดไง มันก็ต้องมีบ้างอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้ใครจะพูดยังไงก็ไม่ได้สนหรอกอืม
ลุกเต้นขาละ
อ่ะโอเคเปิดเสียงได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อสักครู่กลัวอยู่ว่าจะ มีอะไรหลุดหลุดในห้องน้ำหรือเปล่านะครับไม่มีเนาะ วันนี้เราโดนฝ่ายชายขังนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายชายดีเขาต้องเรียกว่าบอส บอสบุ๊กบอสนุกเนาะ วันก่อนเราโดน
โดนร้องเล่นเต้นขา
บอสปายขัง นะครับ <laughs> โดนขังของจริง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักแฟนๆช่องธนดลฟรีสไตล์นะครับ วันนี้เจอกันกับคอนเสิร์ต
เดี๋ยว
นุกธนดล
รอบอสถ่าย
ร้องเล่นเต้นขา
คลิปลง ธนดล Official ใน YouTube ก่อนนะครับ
ล่านะครับในบรรยากาศที่ อยู่ท่ามกลางระหว่างแคมป์อยู่ท่ามกลางระหว่างการปาร์ตี้โปโป
สองพันคนโดนขัง ฝ่ายชายถูกแล้วเนาะ
เออมันมันมันสไตล์แคมปิ้งเมื่อกี้ผมเข้าไปดูแล้วนะฮะแต่ว่ากลัว เอฟ ซี มาจอบบังหำนะครับ กลับไปอาบน้ำที่คุณดีกว่าที่เพื่อน ก็แล้วก็วันนี้ ศิลปินพิเศษแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาในวันนี้นะครับไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวจะพูดเป็นเขาเรียกว่า
ใบใบให้หน่อย
เป็นเป็น เป็นเป็นคำในยุคเก้าสิบที่กำลังที่ที่เขาฮิตมาก
มีมีเพลงดังที่ทุกคนรู้จักไหม
มีมีครับ เอาเอาเอาคำนี้แล้วกัน
ย่อๆนะ
เราไม่ได้รักใครง่ายๆที่ไหน เนี่
นี่คือประโยคในเอ็ม
ย
วี นะ
ประโยคนี้คือคนทุกคนรู้จักเราไม่เราไม่ต้องจำเป็นที่พูดกันอะไรว่าประโยค เอ็ม วี หรือประโยค เขารู้ เราไม่ได้ใครง่ายที่ไหน เจอกันแน่นอนครับกับช่องคุณนุ๊กธนดลครับผมกลับไปอาบน้ำก่อน ฝนกำลังโปรยปลายมาผมก็ไม่รู้เลยว่าถ้าฝนตกมาแล้วจะเป็นไง กูจะอยู่ยังไง
ไม่มีหลังคาด้วย
หลังคาไม่มีด้วยคงจะต้องเมียกกันหมดเลย เจอกันครับผมไปแล้วเอ้าที่ออกมาตอนไหนเนี่ย
พี่คิวช่วยมาครับ
หมดทุเรียนอีกแล้ว ขึ้นรถได้ไหมล่ะ โอ้เรียน ครับ
ทุเรียนแม่กลอง
ผมมีอยู่ตัว โอ้ โอ้มา เอาเอาไปทิ้ง
ฝนฝนหยุดแล้ว
ไปเจอกันเจอกันครับ คำค้างคำค้าง รอรอรอ ครับเจอกันเจอกัน กันนะจะไปตากฝนไม่ได้ไห่เด้อเด็กๆเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสายชาร์จ
ยะจะไหน เจอกันนะครับ
พี่จะ อาสยะ
เช็ควันที่หนึ่งสองสามสี่
อาเจอกันนะครับ
เอา
สวัสดีนะคะ
ครับ
ในช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีของรางวัลแจกเป็นเสื้อของงานวันนี้นะคะ แต่ว่ากิจกรรมก็คือให้พี่พี เอฟ ซี นะคะถ่ายรูปเช็คอินในร้านของเจมห้าร้อย City Camp นะคะร่มเกล้านะคะ แล้วก็โพสต์ลงเฟซนะคะ แล้วก็แท็กร้านนะคะ เราจะให้คุณเจมส์เจ้าของร้านนะคะ สุ่มผู้โชคดีรับเสื้อนะคะห้าท่านนะคะ แล้วก็วันนี้จะมีแจกบัตรงานของน้องปายเดี่ยวนะคะ อ่าห้าใบ แล้วก็มีงาน อ่าสิ้นปีวันที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดธันวาที่ลำปางนะคะ อีกห้าใบนะคะ
ครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าในช่วงนี้นะคะ ภายในที่จัดงานก็จะมีอาหารจำหน่ายนะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ
ไปไปไปเจอกันครับเจอกันครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปหลบฝนด้านในก่อนก็ได้นะคะในช่วงนี้
เจอกันครับคืนนี้เจอกัน บ๊ายบายครับเจอกันนะ พี่ชายมา
แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะ จะมีดีเจนะคะ มาเปิดรอน้องขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
และถึงใจ เจอกันค่ะ โอตัน
บ๊ายบาย ไม่เอาเหรอ นี่นะ
โอ้ยเป็นแต่เด็กน้อยเว้ย
นี่นะ เอาเปล่า ลบลบลบ
บอกให้เรียกพ่อ เออบอกครับ สวัสดีครับเจอกันนะ บอก ครับเดี๋ยวคือรถ
ด้านในบริเวณคาเฟ่มีแอร์นะคะพี่ๆสำหรับท่านไหนที่ร้อนนะคะ เข้าไป ด้านในได้นะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มมีอาหารนะคะด้านใน หรือว่าจะซื้อจากด้านนอกนะคะแล้วก็ไปนั่งข้างในได้นะคะ
ไป หน้าจอขึ้นรถเลยไหมครับ หน้าจอโอ้ยพระสวย
ขึ้นสามองค์ได้อยู่
เอาตองพาหน้าจอขึ้นหลังคาไปที่ไม่ว่าง
อาหารก็จะเป็นอาหารง่ายๆนะคะ มีข้าวผัดมีแกงเขียวหวานมีนักเก็ต
พาขึ้นหลังคาไปเอาหน้าจอ
มีเฟรนช์ฟรายนะคะ
โอเค หน้าจอเชิญขึ้นหลังคาครับเพราะว่ารถไม่ว่างครับโอเคถอยมาครับ
เครื่องดื่มก็มีทุกยี่ห้อนะคะ
อ่าหน้าจอขึ้นหมดแล้ว เราดูน้องต่อนะฮะสองพันแล้วทุกคนเก่งมากพระสวยมากเป็นพระพุทธชินราชเนาะแล้วก็พระน่าจะเป็นพระแก้วมรกตสององค์นะครับซ้ายขวา
ได้ข่าวว่าวันนี้มีศิลปินเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งคน
พระพุทธชินราชสีขาวไปแล้วนะครับหน้าจอเกาะหลังคาดีๆนะครับเหมือนเดิมเนาะ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใคร